รณีจงรับรู้และรับทราบในกิจพิธีบวงสรวงอัญเชิญเทพไทยเทวาครูบาอาจารย์ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่วังบาดาลยี่สิบเอ็ดแม่พระธรณีสิบสองของพระโรงใหญ่สามสิบหกชั้นพรหมได้รับรู้และรับทราบว่าคณะบุญคณะศรัทธา ได้ตั้งจิตเป็นกุศล ในการถวายพระป่าอันเป็นมงคลถวายบายสีอันเป็นมงคลถวายพระไตรพร้อมเครื่องบวชต่อหน้าองค์หลวงพ่อทันใจขอเทพไทยเทวาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเปิดทางให้เลิกเบิกองค์การเปิดความศักดิ์สิทธิ์ณทิพยสถานมงคลแห่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุสาธุนการบัดนี้เมื่อดิถีฤกษ์ที่ข้าพระพุทธเจ้าจะได้เบิกองค์การบวงสรวงสมโภชน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเทวบูชาเทวตานังกรุเทพกรุเทพาจารย์มหาเทพมหาเทวานังประเมศวรผู้เป็นเจ้าที่ได้บอกกล่าวเราพราหมณ์ทั้งหลายเทวดาในห้วงสวงสวรรค์อีกทั้งองค์อมรินทร์อินทาธิราชเจ้าประธานในการสโมสรสันนิบาตประชุมช่วยเราเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพระพุทธเจ้าได้รับมอบฉันทานุมัติในการเอื้อนเอ่ยพจนวาจาอันเป็นมงคลว่าเอหิคาถังปิยังกายโยทิสาปาโมขังอาจาริยังเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะขอความศักดิ์สิทธิ์จงบังเกิดณทิพยมงคลสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะจะได้นอบน้อมอัญเชิญญาณบารมีดวงจิตแห่ง พระองค์เทพไทยเทวาครูบาอาจารย์องค์พระวิษณุกรรมจงมาเนรมิต วิจิตรอันมงคลถวายเป็นพุทธบูชาองค์พระวิษณุกรรมจงมาเนรมิตพระพา